พระอาจารย์สมชายพุทธสโรเนี่ยมีหมายที่จะสร้างโบสถ์แห่งนี้ให้เป็นโบสถ์ที่สูงใหญ่ที่สุดของจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีความสูงมากสูง เก้าสิบหก เมตรนะครับ สภาพยัง ไม่เหมือนที่เราคิด ไว้ตอนแรกเนาะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นพระพิฆเนศที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สวัสดีครับเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่วัดโพรงอากาศตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังก็คือพระอุโบสถมหาเจดีย์ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทัชมาฮาลประเทศอินเดียข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไป พร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับพอเราเดินเข้ามาในบริเวณด้านล่างของพระอุโบสถมหาเจดีย์เราก็จะได้เห็นรูปปั้นของพระเกจิดังๆของเมืองไทยนะก็มีอยู่ประมาณหกองค์แล้วก็จะมีคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ให้เราได้สวดกราบไหว้บูชาซึ่งคาถาพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็จะเป็นมงคลชีวิตแล้วก็จะเป็นคาถาที่เกี่ยวกับแคล้วคลาดเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดี เดี๋ยวเราปิดทองกันเนาะ องค์แรกที่เราจะปิดก็คือ หลวงพ่อทวดนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ใครที่มาทำบุญที่นี่ต้องใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆทำแล้วก็ มีคาถาก็สวดภาวนาไปนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองเนาะ ครับเสร็จจากทำบุญไหว้พระเราก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมความสวยงามของพระอุโบสถมหาเจดีย์นะครับซึ่งอยู่ด้านบนซึ่งทางเข้าก็จะมียักษ์สองตนเนาะเฝ้าอยู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นท้าวตะกรสนะครับเฝ้าบันไดนาคอยู่เนาะทางขึ้นจะเป็นบันไดนาคไปกันครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบริเวณพระอุโบสถมหาเจดีย์แล้วเนาะทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นเจดีย์บริวารเนาะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสถูปเจดีย์ใหญ่ซึ่งมีความสูงมากสูง เก้าสิบหก เมตรนะครับบริเวณรอบๆก็จะเห็นได้ว่าเป็นพระอุโบสถแบบจัตุรมุขเนาะมีทางเข้าทั้งสี่ด้านแล้วก็แต่ละด้านก็จะมียักษ์นะฮะยักษ์เฝ้าประตูองค์สูงใหญ่มาก ภายในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนาะเดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้บูชากันแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะว่าเจ้าอาวาสแห่งนี้ คือพระอาจารย์สมชายพุทธสโรเนี่ยมีหมายที่จะสร้างโบสถ์แห่งนี้ให้เป็นโบสถ์ที่สูงใหญ่ที่สุดของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งในขณะที่สร้างพระอุโบสถแห่งนี้ก็ พระอาจารย์สมชายก็ได้ถูกนิมนต์ให้ไปที่สังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียเนาะสังเวชนียสถานพูดกันง่ายๆก็คือเป็นการตามรอยพระพุทธเจ้าจะมีด้วยกันสี่แห่งก็คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปฐมเทศนาและก็สถานที่ปรินิพพานเนาะซึ่งขณะนั้นไปกันสามองค์ก็คือมี พระอาจารย์สมชายพุทธสโรแล้วก็หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัวและอีกองค์นึงก็คือ หลวงพ่อประกาศสมาธิคุณวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบริเวณภายในกันนะครับ เราเข้ามาบริเวณภายในเราก็จะเห็นพระประธานนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับ หลวงพ่อพระพุทธโสธรเนาะ บริเวณทั่วไปข้างในก็นะครับ เหมือนเป็นการบูรณะใหม่เนาะซึ่งมี ล่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับปูนมีการกระเทาะแล้วก็มีการคล้ายๆว่าเรโนเวทใหม่เนาะ ข้างในก็ เรายังไม่เห็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังบูรณะใหม่แล้วก็ อาจจะ อัญเชิญไปไว้ที่อื่นก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ เนี่ยครับยังมีรอยโบกปูนอะไรอยู่เนาะ ข้างใน แล้วก็มีเนี่ยฮะ เนี่ยแสดงว่ามีการ บูรณะใหม่อยู่นะยังเห็นเป็นเหล็กอยู่ นะครับ เพื่อนๆที่มานี่ก็ สามารถเข้ากราบไหว้ได้นะครับแต่ว่าสภาพยัง ไม่เหมือนที่เราคิด ไว้ตอนแรกเนาะ ครับเพื่อนๆ จากสภาพที่เราเข้าไป ในบริเวณพระอุโบสถมหาเจดีย์นะครับก็ยังมีการรีโนเวทอยู่ ก็เมื่อสักครู่ผมได้เจอกับคนที่เข้ามาที่นี่เมื่อหลายปีก่อนเขาบอกว่าสภาพการรีโนเวทก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะแต่เมื่อสมัยก่อน ทุกๆวันนักขัตฤกษ์ทุกๆวันหยุดจะมีผู้คนมาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณจุดอื่นกันบ้างเนาะก็จะมีพระพิฆเนศที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่มั้งสียังสดสวยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปชมครับ ตัวนี้เราก็จะมาทำบุญเนาะทำบุญให้กับ สานฝันให้กับ พี่น้องที่ไหนนะ
เชียงรายค่ะ
เชียงรายนะครับเพื่อนๆถ้ามาที่วัดนี้ก็สามารถทำบุญได้เนาะ
น่ารักมากเลย คุณอาเขียนชื่อให้หน่อยค่ะ
ต้องเขียนชื่อด้วยใช่ไหมฮะอ๋อที่ไหนนะ โครงการสานฝันเพื่อพี่น้องครับผมบริจาคเนาะ ครับเชิญครับ ขอบคุณนะครับครับครับ
ขับรถเข้าไปได้นะคะ จะได้ไม่ร้อน
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่พระพิฆเนศ เอ่อสำหรับคนที่มาวัดนี้เนาะ หายห่วงกันนะครับเพราะว่า อากาศเย็นมากๆวัดตั้งอยู่แบบกลางทุ่งนาเลย นี่ครับตัวนี้มีสระน้ำด้วยฮะ บริเวณนี้เราก็ให้อาหารปลาได้เนาะ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ส่วนนี้ที่ทำแยกออกมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพราหมณ์นะครับก็มี ท้าวเวสสุวรรณมีพระราหูนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือองค์ใหญ่ก็คือพระพิฆเนศเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่จะมากราบไหว้ ก็ต้อง เลยมาอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกันนะครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นพระพิฆเนศที่ เอ่อเป็นปางนั่งที่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จะเป็นพิฆเนศที่เอ่อใครที่มีอุปสรรคมีปัญหา ประทานพรความสำเร็จขอให้ได้รับ <laughs> เรียกว่าขจัดอุปสรรคปัญหาประทานพรความสำเร็จนอกจากทำบุญธูปเทียนแล้วก็มามาทำบุญให้กับ องค์พระพิฆเนศด้วยเนาะ จะได้เป็นการ ทำนุบำรุงด้วย อย่างนี้ก็จะมีธูปมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกธูปเก้าดอกแล้วก็มี พวงมาลัยนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเราไป สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดใน โลกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับรอบๆบริเวณนี้ก็จะมี พระพิฆเนศปางต่างๆเขาเรียกว่า สามสิบสองปางเลยนะครับไปชมกันครับ อันนี้ปางที่หนึ่งนะครับพระบาลคณปติ
ซึ่งจะเป็นอวตารภาคเด็กของพระพิฆเนศนะคะ ปางนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเป็นปางอันที่รักของทุกคนเนาะโดยเฉพาะเด็กเขาจะนิยมแบบว่าบูชากันในพวกบ้านเรือนหรือว่าโรงเรียนที่มีเด็กเล็กอนุบาลสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละปางก็จะมีความเด่นไม่เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับ ความรักเกี่ยวกับ ความสุขครอบครัวเกี่ยวกับ การงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่ละปางเพื่อนๆที่ไม่เคยไม่เคยเห็นพระพิฆเนศปางต่างๆก็มาได้นะครับที่วัดนี้
ปางที่สิบห้าปางนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะการแสดงเนาะ
อ๋อ
ปางนี้เรียกว่าปางนาฏศิลป์นะคะจะเป็นเจ้าแห่งการลีลีลาการร่ายรำแล้วก็ศิลปะการแสดงนะคะวรรณะจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นวรรณะจะท่านจะเป็นสีทองเป็นลักษณะของการแบบเต้นร่ายรำแล้วก็ระบำฟ้อนนะคะแล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับพวกนักแสดงเนาะความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประทับยืนเข่าขวาเนี่ยจะเหยียบบนดอกบัวเนาะซึ่ง
อืมไม้ถือขวาน
องค์นี้จะเป็นองค์ที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไทยจะพบเห็นได้ได้ง่ายเพราะว่าเขาจะบูชาในพวกแบบวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือว่าโรงเรียนสอนพวกบัลเล่พวกโรงถ่ายทำภาพยนตร์โรงละครอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสถานที่บันเทิงก็จะเป็นองค์นี้
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปางที่คนมาไหว้มากที่สุดนะครับก็คือปางที่ยี่สิบห้าปางนี้ก็เป็นปางอวตารปางที่ยี่สิบห้านะครับพระรีนาโมจันคณปตินะครับปางนี้เขาบอกว่าเป็นปางแก้กรรมและขจัดหนี้สินวรรณะสีขาวมีสีกรเหมาะบูชาสำหรับผู้ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นพลิกชะตาดวงชีวิตแก้กรรมเก่าปลดหนี้สินล้างมลทินทั้งปวงนะครับซึ่งปางนี้ก็จะเป็นเป็นปางที่มีคนเข้ามากราบไหว้บูชามากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำบุญตรงนี้หน่อย ใช่ก็จะแก้เรื่องกรรมเก่า เหมือน ใครที่มีปัญหาชีวิตเนาะปลดปล่อยคำสาปแช่งคำต่างๆ ใครที่อยากจะมาสักการะกราบไหว้องค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็มาได้นะครับวัดโพรงอากาศตั้งอยู่ที่ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ